สวัสดีวันปีใหม่ ขอ ให้บรรดาเราท่านรื่นรมย์ ฤกษ์ยามดีเปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสม
สวัสดีครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ กระผมนายศักดา พันนะ ผู้จัดการการประปาส่วนภูมิภาคชั้นพิเศษ สาขาขอนแก่น ในนามบุคลากรการประปาส่วนภูมิภาคสาขาขอนแก่น ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ตลอดจนพระบารมีของพระแม่ธรณีบีบมวยผม พระบารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ จงดลบันดาลให้ทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานยิ่งๆ ขึ้นไป ซึ่งในปี 2558 นี้ กระผมและบุคลากรการประปาส่วนภูมิภาคสาขาขอนแก่นชั้นพิเศษ จะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ในการขับเคลื่อนการทำงานให้บรรลุตามเป้าหมายและวิสัยทัศน์ของการประปาส่วนภูมิภาค ให้มีความก้าวหน้ายิ่งๆ ขึ้นไป สวัสดีปีใหม่ 2558 ครับ
สวัสดีปีใหม่ 2558 ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ตลอดจนองค์พระธาตุขันแก่นที่เป็นที่สักการะบูชาและนับถือของชาวจังหวัดขอนแก่น จงดลบันดาลให้ท่านผู้บริหาร พนักงาน ลูกจ้างของการประปาส่วนภูมิภาค จงมีแต่ความสุข โชคดีตลอดปี 2558 โชคดีปีใหม่นะคะ
ชาวไทยล้วนมีโชคชัย
สวัสดีปีใหม่
ค่ะ